สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับมิกิคนไทยในอเมริกาค่ะ ก็ช่วงนี้ก็หายไปเลยนะคะ ไม่ค่อยได้ทำวิดีโอ ก็ตอนนี้นะคะนั่งรอน้องจัสมินเขา ซ้อมกอล์ฟเนาะ เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่ม ที่จะเป็นฤดูการเล่นกอล์ฟแล้วเนาะจะเข้าสปริงแล้วค่ะ 13 มีนานี้เขาก็จะปรับเวลาเนาะ Daylight Saving Time คือขยับเวลาขึ้นมาเนาะ เพราะว่ามันจะเข้าช่วงสปริงแล้วก็เข้าซัมเมอร์แล้วเนาะ ก็เป็น season ของการเล่นกอล์ฟเนาะ เหมือนที่เราบอกไปว่าเด็กที่นี่จะเล่นเล่นกีฬาตามฤดูกาลเนาะ ก็ช่วงที่แล้วเนี่ยมันเป็นช่วง winter ก็เล่นกอล์ฟไม่ได้ก็น้องเขาก็ไปเล่น fencing ก็ฟันดาบเนาะ แล้วตอนนี้ก็ฟันดาบก็จบแล้ว แล้วก็กอล์ฟ season ของกอล์ฟก็เริ่มแล้วนะคะ ก็น้องเขาก็เลยต้องมาซ้อม ซ้อมกอล์ฟกับทางโรงเรียนกับทีมของโรงเรียนเนาะ คุณแม่ก็จะมานั่งรอนะคะ บางวันเขาก็จะไปเองเนาะ ก็ จะมาเล่าว่าเราหายไปไหนเนาะ ไม่ค่อยได้ทำวิดีโอนะคะ คิดถึงทุกคนเลยนะคะ ก็อยากทำบ่อยๆ เหมือนเมื่อก่อนเนาะ ก็คือตอนนี้ มิกิก็ไปเรียนเนาะ เรียนที่ Community College เนาะ เรียนเกี่ยวกับโปรแกรม ESL เนาะ ก็คือเป็นโปรแกรมสำหรับ คนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองเนาะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปนะคะ ว่าเราไปสมัครเรียนอะไรเนาะ ก็เริ่มเรียนมา แล้วก็มิกิก็ไปสมัครงานนะคะ สมัคร เกี่ยวกับ caregiver เนาะ ก็ดูแลผู้สูงอายุนะคะที่ ผู้สูงอายุที่เขาต้องการเพื่อน ผู้สูงอายุที่เขา สุขภาพปกติ แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีความเจ็บป่วย มีโรคประจำตัว อาจจะมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวตัวเองได้น้อยเนาะ หรือไม่ก็เป็น dementia ก็คือเหมือนกับหลงหลงลืมลืมหรือไม่ก็อัลไซเมอร์ หรือไม่ก็คนไข้ที่ end of life ก็คือคนไข้ที่เป็นpalliative care ค่ะ เหมือนเป็นระยะสุดท้ายของชีวิตเนาะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ลักษณะของผู้ป่วยผู้สูงอายุนะคะ ก็งานนี้ก็คือมันก็จะรวมทั้ง ดูแล ผู้ป่วย อย่างเช่นการให้ยาการ remind การรับยาเนาะการช่วยผู้ป่วยช่วยเหลือผู้ป่วยเนาะทำกิจกรรมไม่ว่าจะทำอะไรอาบน้ำเข้าห้องน้ำขยับร่างกายหรืออาจจะบางคนเขาก็ต้องการให้เราช่วยทำอาหารให้ ดูแลน้องน้องสุนัขน้องแมวสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาถามเรานะคะก่อนที่เราจะเวลาที่เราสมัครเนี่ยเขาจะถามเราว่าเราอยากทำมาเกี่ยวกับอะไรบ้างถ้าเราอยากทำทั้งหมดเลยทั้งแบบ เรารู้สึกว่าเรา comfortable เกี่ยวกับการดูแลสัตว์เราก็ติ๊กไปเกี่ยวกับ transportation ก็คือการที่พาผู้สูงอายุไปซื้อของไปนั่นไปนี่ก็โอเคก็ติ๊กไปเนาะเรา เรื่องของการช่วยเหลือกิจกรรมในบ้านหรือเกี่ยวกับการทำอาหาร cooking การเป็น housekeeper อะไรเงี้ยเราก็ติ๊กได้นะคะถ้าเราอยากจะทำพวกนี้แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราอยากแค่ดูแลเขาอย่างเดียวเนี่ยเราก็แค่บอกว่าแค่อยากจะแค่จะดูแลเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายดูแลเรื่องโรคของเขาเรื่องความเจ็บป่วยเราก็ติ๊กแค่นั้นนะคะแล้วแต่นะคะว่าใคร จะสะดวกที่จะทำอะไรบ้างเนาะแต่ว่าเรื่องของเคสมันก็อาจจะน้อยลงแคบลงเนาะเพราะว่า ผู้สูงอายุบางคนเขาก็อยากให้เราช่วยเรื่องของ เขาอาจจะเป็นภาวะปกติไม่ได้เจ็บป่วยแต่เขาแค่อยากให้เราช่วยเรื่องแบบเอ้ยพาเขาไปเดินเล่นพาเขาไปซื้อของพาเขาไปพบแพทย์หรือไม่ก็แค่ไปนั่งคุยกับเขานั่งดูทีวีกับเขานั่งเล่นเกมกับเขานั่งเล่นเกมโดมิโนนั่งอ่านหนังสือกับเขาหรืออะไรแค่นี้ที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุที่เขาเจ็บป่วยเนาะแต่เขาต้องการเพื่อนต้องการคนช่วยทำกิจกรรมที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะแบบนั้นก็ได้เนาะเราก็ติ๊กติ๊กไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสะดวกกับ ทั้งผู้หญิงผู้ชายไหมอะไรอย่างเงี้ย สะดวกกับการดูแลสัตว์ไหมเราก็ติ๊ก บอกไปเนาะก็คือมีหลากหลายเนาะ เนี่ยก็เป็นงานลักษณะแบบนี้เนาะแล้วก็ไปดูแลผู้ป่วยที่บ้านนะคะก็คือไปที่บ้านของผู้ป่วยเนาะ เราก็ไปสมัครเนาะเราก็จะเล่าให้ฟังว่าเราไปสมัครยังไงเดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องของการสมัครยังไงแต่ว่าเรายังไม่เล่าลงลึกเรื่องของการทำงานเนาะ ก็ เราก็เข้าไปที่ในเว็บไซต์ของเขาเนาะเข้าไป fill ในแอปพลิเคชันของเขา คือเราก็บอกข้อมูลส่วนตัวว่าเราจบอะไรมาเรามีประสบการณ์ทำอะไรบ้างทำอะไรมาบ้างเนาะแล้วก็มีใครที่สามารถเป็น reference ให้เราเนาะบอกข้อมูลสมัครทางเว็บไซต์อะไรเรียบร้อยเนาะ แล้วเราก็โทรไปด้วยเนาะ เราก็เลยโทรไปบอกเขาว่าเราอยากได้งานเราอยากทำงานกับที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยนัดเราว่าถ้างั้นนะเดี๋ยวนัดให้มาคุยกับ HR เนาะ แล้วก็เตรียมเอกสารอันนี้นี่นี่มาเนาะเอกสารที่เขาให้เตรียมเนาะคือมี ใบขับขี่รถเนาะdriver license เนาะแล้วก็มีSSN เนาะเลขSocial Security Number เนาะแล้วก็มี อะไรนะ registration รถคือการอะไรนะ การจดทะเบียนรถอะค่ะหลักฐานการจดทะเบียนรถแล้วก็ insurance ของรถเนาะเหมือนพวกเป็นประกันพรบอะไรอย่างเงี้ยก็จะสองอย่างเนาะรถเนาะแล้วก็จะมีเอกสารการรับรองว่าเราฉีดวัคซีนครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาให้เราถือไปเนาะ เราก็3วันเนาะเราโทรไปหาเขาแล้วก็3วันหลังจากนั้นนะคือมันติดเสาร์อาทิตย์เนาะพอวันจันทร์เขาก็โทรมา ว่านัดให้เรา ไปเจอเขาเนาะ HR เนาะ HR ก็คือเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่า human resource เนาะก็คือเป็นบุคคลที่คัดกรองบุคลากรที่จะรับสมัคร คนที่เขาจะเข้ามาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าไปพบเขาที่ออฟฟิศเนาะก็เตรียมเอกสารไปเขาก็นัดเรานะคะว่าให้ไปวันจันทร์บ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ ไปพบ HR ที่ออฟฟิศเนาะ ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะคะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงลมแล้วลมแรงมากๆเลยไม่รู้ว่าน้องไปเล่นกอล์ฟกันยังไง ก็สรุปพอไปเข้าพบเนี่ยก็ คุยกันว่าทำงานเธอทำงานอะไรมามีประสบการณ์อะไรนั่นนู่นนี่เนาะสรุปว่าก็คุยกันเรื่องลักษณะงานแล้วก็วันที่เราสามารถทำงานได้ เราจะบอกว่าเราสามารถเลือกวันทำงานได้นะคะ แล้วก็เลือกเวลาทำงานได้ตามที่เราสะดวกเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะจัดให้เราเองเนาะ ก็คุยกัน แล้วก็เขาก็เลยให้เราเนี่ย ตรวจปัสสาวะนะคะเซ็นเอกสารนั่นนู่นนี่เรื่อง tax เรื่องภาษีอะไรเงี้ยคุยกันเยอะมากเอกสารเยอะมากเลยนะคะ แล้วเขาก็ให้เราตรวจปัสสาวะเพื่อที่จะดูเรื่องของสารเสพติดมีไหมแล้วก็เช็ค background เราว่าเรามีคดีอะไรหรือเปล่าเนาะเช็ค background เนี่ยก็จะต้องส่งไปศูนย์ของรัฐรัฐนั้นนะคะ ผลก็จะออกมาภายใน 24 ชั่วโมง แล้วก็ให้เสียเงินในการตรวจ 20 20 เหรียญนะคะ แต่ว่า ทาง ออฟฟิศเนี่ยทาง company เนี่ยเขาจะ ออกให้เราก่อนแล้วเดี๋ยวเราทำงานเขาก็จะเก็บเงินเราสรุปว่าคืออ่ะเขารับเร็วเรารับเราแล้วใช่ไหมเราก็เลยถาม HR ว่าสรุปว่าเธอรับฉันแล้วใช่ไหมเนี่ย HR บอกใช่ฉันรับเธอแล้ววันนี้เลยเอ้า คุยกันแค่นิดเดียวเองเขาอาจจะดูตรวจสอบประวัติเราจากการที่เราลงกรอกข้อมูลมาก่อนแล้วเนาะแล้วก็นั่นแหละแล้วเขาถึงแบบว่าโทรกลับมา3วันแล้วก็ให้เราเข้ามาก็คือนั่นแหละเขารับเราแล้ว เขาก็ให้เราตรวจฉี่วันนั้นเลยสรุปตรวจมาแล้วผลแล้วก็ negative นะคะ ก็ไม่มีอะไรไม่มีสารเสพติด แต่ว่าไอ้ตัวเรื่องของเช็ค background เรื่องประวัติคดีอะไรเงี้ยก็ต้องรอ 24 ชั่วโมงเนาะ เขาก็ อธิบายเรื่องงานแล้วก็ให้เราโหลดแอปพลิเคชันเนาะเรื่องของการที่เราจะมี schedule ในเรื่องของตารางการทำงาน แล้วก็การ clock in clock out ก็คือเวลาที่เราไปทำงาน เราจะต้องลงเวลาที่เราเริ่มปฏิบัติงานเนาะที่นี่เขาจ่ายเป็นชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเข้าทำงานมันก็ต้องเป๊ะๆเป็นชั่วโมงเนาะเขาถึงจะจ่ายเราถูก clock out ก็คือเวลาที่เราทำงานเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องลง clock out ลงเวลาออกเนาะก็เขาก็จะให้เราโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ อธิบายเรื่องของ schedule การทำงานของเรานั่นนู่นนี่เนาะเพราะเราระบุเวลาไปแล้วว่าเราสะดวกทำวันไหนเวลาไหนเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการโหลด แอปพลิเคชันในการทำข้อสอบเนาะเพราะว่าเราจะต้องทำข้อสอบให้ผ่านเพื่อที่จะทำงานตัวนี้นะคะ เราต้องศึกษาแล้วก็ต้องเรียนแล้วก็ต้องทำข้อสอบเนาะเพื่อที่จะทำงานนี้ได้นะคะ ก็จะมีเรื่องของ infection เรื่องของ HIPAA HIPAA ก็คือเรื่องของสิทธิของผู้ป่วยในการเก็บความลับของผู้ป่วย เรื่องของกฎหมาย ที่จะคุ้มครองผู้ป่วย แล้วก็ สิ่งไหนที่เราควรทำไม่ควรทำเนาะแล้วก็เรื่องของ จะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ของการดูแลผู้ป่วยอะค่ะมันก็จะมีหลายข้อให้เราทำเนาะหลาย section หลาย topic หลายเรื่อง คือเราจะต้องทำให้ครบและก็จะต้องทำให้ผ่านนะคะ แล้วพอเราทำครบทำผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางเราให้โทรไปบอกทางที่ออฟฟิศเขาก็จะให้เงินเราด้วยนะคะ ว่าเราทำครบทำผ่านแล้วเนาะแล้วเขาก็จะได้ส่งข้อมูลเนี้ยว่าเราเนี่ยผ่านแล้วนะจากการตรวจสอบ การทดสอบ อันนี้เราก็ได้ certificate เกี่ยวกับเรื่องนี้มาเพื่อที่จะเอาไปทำงานเนาะแล้วก็ได้เงินด้วยนะคะ <laughs> ที่สำคัญได้เงินค่าตอบแทนในการทำข้อสอบ แล้วก็เรียนรู้เรื่องพวกนี้เนาะ แล้วก็เขาก็จะมีนัดให้เราเนี่ย orientation นะคะ1วันเนาะวันที่เราไป orientation เราก็ได้เงินด้วยนะคะทุกคน พอเราไปเนี่ยก็กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงเขาก็จ่ายเราเนาะ ก็ สรุปว่าทำอะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำงานเลย <laughs> คืองานก็มาให้เราเลยนะคะ เขาก็จะส่งมา ทางเมลเนาะทางอีเมล หรือไม่ก็เป็น message ข้อความว่า เรามีงานในนี้ให้เวลานี้เวลานี้เธอโอเคไหมเธอจะรับไหม เราสามารถบอกเขาได้นะคะ ว่าเราไม่รับถ้าเราไม่สะดวก แต่ว่าเราเริ่มทำงานนะคะ เราสมควรที่จะรับหมดนะคะ อะไรก็เราควรที่จะทำเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มทำงานเนาะเราก็ต้องรับอะ่ะไม่งั้นเราจะมาสมัครงานทำไม ถ้าคุณไม่ได้อยากได้งานอ่ะพอให้อะไรไปคุณก็ไม่รับอย่างเงี้ย แล้วก็สมัครตอนแรกเราก็สมควรจะตอบ yes หมดเนาะอะไรที่เราสามารถทำได้เราก็ yes ไปก่อน พอหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็ค่อยตอบปฏิเสธเขาไปเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็จะมีไอ้ตัวแอปพลิเคชัน ที่เขาให้เราโหลดมาเนี่ย มันจะเป็นตัวที่เขาจะ add ข้อมูลคนไข้ แล้วก็เวลาทำงาน แล้วก็location บ้านของผู้ป่วย แล้วก็ หน้าที่ที่ต้องทำทำอะไรเขาก็จะมีให้บอกให้เราเนาะว่าแล้วก็อธิบายกับคนไข้ว่าคนไข้คนนี้เป็นโรคอะไร มีปัญหาอะไรแล้วต้องการความช่วยเหลืออะไร เราต้องทำอะไรบ้างเนาะเนี่ยก็จะมีข้อมูลคนไข้มาให้ แล้วก็มีเวลา เขาก็จะลง schedule ให้เรา เราก็จะดูของเราว่า เอ๊ะ วันนี้วันจันทร์เรามีงานตอนไหน มีกี่โมง มีกี่นาทีมีกี่โมง มีช่วงไหน ถ้าเราทำได้เราก็โอเคทำได้นะ แต่ถ้าเราทำไม่ได้มันติดอะไรจริงๆ ก็ต้องบอกเขาก่อน1วันนะคะ วันหยุดเขาก็จะมีให้ จำนวนจำกัด เราอยากหยุดวันไหนเขาก็มีให้เนาะ แล้วก็จะมีเรื่องของการเสียภาษี เรื่องของ benefit ต่างๆ ที่จะให้เราเรื่องของ เรื่องของค่ารักษาพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็จะมีให้เราตาม step ที่เขาให้เราดูก่อนวันที่เราเซ็นสัญญานะคะ ก็เนี่ยเรามาเล่าคร่าวๆก่อนเนาะว่าเราสมัครงานเราทำงานเนาะช่วงนี้เราก็ เลยไม่ค่อยที่จะมาทำคลิปวิดีโอให้เพราะว่าเราก็วุ่นวายวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการไป orientation เรื่องของการทำข้อสอบ เรื่องของการสมัครงาน เรื่องของการที่เริ่มทำงานเราจะต้องเรียนรู้อะค่ะ ถึงเราจะเป็นพยาบาลมานะคะ แต่ว่าเราหนึ่งเราต้องเรื่องของภาษาด้วยเนาะแล้วก็เรื่องของกฎระเบียบของที่นี่ แล้วก็ลักษณะวัฒนธรรมของคนที่นี่ว่าเขาทำในงานยังไง แล้วก็คนไข้คนที่เนี่ย เราก็ไม่ได้คุ้นเคยวัฒนธรรมหรือว่า พฤติกรรมของคนที่นี่ว่าเขาทำแบบไหนอะไรยังไง เราก็ต้องแบบเรียนรู้เนาะต้องพยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ คืองานของเราเนี่ยเราจะต้องไปอยู่กับผู้ป่วยที่บ้านเนาะบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นผู้สูงอายุที่ มีลูกมีหลาน แต่ว่าไม่สามารถที่จะดูแลได้ เพราะว่าเขาจะต้องไปทำงานเนาะเขาก็จะให้เรานี่แหละไปอยู่เป็นเพื่อน ก็อาจจะเล่นเกมกับเขาก็นั่งคุยกับเขา ดูทีวีกับเขาเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ดูแลเรื่องยาหรือให้เขาดื่มน้ำแล้วก็พาเขาเข้าห้องน้ำเพราะว่าเขา อาจจะเคลื่อนไหวตัวเองได้น้อยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราอย่างน้อยหนึ่งละก็คือเรื่องภาษาเราเนี่ยก็จะต้องได้บ้างเนาะแต่เราบอกเลยนะคะว่าภาษาเราไม่ได้เก่งนะคะทุกคน เราก็สื่อสารได้เนาะฟังได้เราไม่ได้เก่งแบบโอ้ expert แบบภาษาอังกฤษเป๊ะๆอะไรนะคะ ก็เราก็พยายามที่จะเรียนรู้เนาะแล้วก็อยู่กับคนไข้เราฟังเราคุยเขาทุกวันเนาะเราก็ต้องพยายามที่จะฟังแล้วก็คุยมันก็เดี๋ยวมันก็จะ พอที่จะเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ไปเองพัฒนาไปเองเนาะสาเหตุที่เราอยากทำงานเนี่ยก็คือเราอยากมีสังคมเราอยากเรียนรู้ลักษณะการทำงานของคนที่นี่แล้วก็เราได้ฝึกภาษาเราได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษ แล้วเราก็ เราไม่ต้องเหงาอยู่บ้านเนาะได้ทำงานแล้วก็คือตอนนี้น้องจัสมินเขาดูแลตัวเองได้แล้วเขาขับรถเองได้เขาสามารถไปไหนเองได้เราก็จะมีเวลาที่จะว่างมากขึ้นจริงๆเนาะเราก็เลยลองทำดู คือมันเป็นงานที่เรา เคยทำมามันก็เหมือนกับงานพยาบาลเนาะที่เราทำมา เราก็เลยคิดว่าเอ้ยงานนี้มันน่าจะโอเคกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยลองทำดูนะแล้วก็เราอะถ้าเราไปทำงานอย่างอื่นอะเราอาจจะ ไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษอะค่ะแต่ว่างานนี้เรามองว่าเราได้พูดภาษาอังกฤษเยอะมากเลยเพราะว่าเราเป็นเหมือนคนที่เป็นเพื่อนของผู้สูงอายุ ต้องคุยกับเขาเนาะต้องทำกิจกรรมกับเขาเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการ communicate จากการสื่อสารเนี่ยเยอะมากๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ฝึกพูดและได้ฝึกฟังนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเล่าให้ฟังแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องของการทำงาน อีกครั้งหนึ่งว่ามันว่าลักษณะงานเราเป็นยังไง เราเจอคนไข้แบบไหนอะไรแบบนี้เนาะก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามไปรับชมนะคะ ยังก็คือคิดถึงทุกคนนะคะ แล้วก็เราอยากทำคลิปวิดีโอเหมือนเมื่อก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้เรามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรา แล้วเรากำลังเรียนรู้กับมันอยู่เนาะเราก็เลยอยากจะทำให้มันแบบดีจริง ๆ เพราะว่ามันต้องมีความรับผิดชอบอะค่ะงานอันนี้นะคะ จะต้องมีความรับผิดชอบระดับหนึ่งเลยจริง ๆ เพราะว่ามันทำกับคนนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนาะก็จะต้องใส่ใจโฟกัสกับมันจริง ๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามไปรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย